ฝั่งพุ้นผู้สาวส่ำน้อยครับ ฝั่งพุ้น สาวส่ำน้อย บ้านเฮาก็แห่แล้วเนาะ บ้านเขาแห่บ้านบ่ได้ มีช็อตเด็ดบ่เนาะมื้อนี้ ครับ มาใกล้แล้ว มันลากแล้วพี่ บางอย่างนี่ มันลากของเจ้าได้บางอย่างนี่
เออ มันลาก มันตอด ต้องดึกๆ นะ
ต้องใส่เหยื่อไว้เนาะ
ปลาคาร์ฟเข้า ปลาดุกเข้า
ทอด
มือจักหน่อย
หลายคักปลานี่
เอ้า ให้มันวัดคือยังปลาบ้านเฮากันติ
โอ้ย มันปลาดุกละพี่เอ้ย
มันซ่าตัวนี้ มันซ่ากลายพันธุ์ตัวนี้
มีแต่ปลางามเว้ย เออ หมู่มันแล่นนำก้นอยู่นั่นน่ะ
มันซ่าตัวนี้ มันซ่ากลายพันธุ์ตัวนี้ เฮ้ย ผสม
นี่ล่ะ เอามาเฮ็ดส้ม ปลาหมู ปลาหมู
ปลาหมูไข่
เออ ผลงานพรานต้นน่ะ หนึ่งตัว
สองแล้วเด้อ
สองตัวแล้วติ